อันนี้ก็เป็นนักเรียนเหมือนกันนะครับน่ารักน่ารักสอนมัดย้อมกันอันนี้เป็นประโยชน์นะฮะไปดูนักเรียนทำยังไง
อื ม
วิธีการมัดย้อมสอนนักเรียนครับ
อืมบิดผ้านะคะ
นี่นี่นี่เห็นไหม สอน
บิดปุ๊บ
ป๊าบป๊าบคุณทำเป็นป่ะ
อืม
นี่นี่
พูดตรงๆว่ายังไม่เป็นค่ะแล้วก็มัดใช่ไหม
นี่ ครับ
มัดแล้วย้อมเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ใส่สีใส่สีอันนี้ให้เห็นจะๆเลยนะท่านผู้ชม
ว้าว ต้องมัดให้แน่นนะคะ
ใส่สี มัดเนี่ยเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้สีเนี่ย
เกิดลาย
เกิดลายขึ้นมา ดูนะฮะ
อ
ป๊าบป๊าบืใส่สีอ้าวอยากได้กี่สีก็ว่าไป
ม อืม
อันนี้ดูวิธีมัดย้อมกันสดๆส่วนนักเรียนของเราเนี่ยครับนักเรียนกลุ่มนี้นะฮะก็จะดูเป็นนักเรียนอายุน้อยหน่อยนะครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะประมาณนี้ค่ะแดงฟ้า อุ้ยตายแล้ว
ส่วนใหญ่ก็เป็นสาวเหลือน้อยมาทางนี้
เป็นยายทั้งนั้นเลย ทำไมใส่ชุดน่ารักจังเลยอะคุณยาย
ยังผูกหูกระต่ายอยู่เลยเอ๊ะนี่เขาเรียกอะไรนะ
โบ
โบไม่ใช่หูกระต่ายเหรอ
เฉยๆโบผูกโบ
อ๋อเขาเรียกผูกโบ
ใช่ก็คือเป็นประถมเอ้ยมันมัธยมต้น
เหมือนตั๊กแตนยงโยผูกโบทัดดอกจำปาน่ะหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ นับดูอายุทั้งห้องแล้วก็น่าจะหลายหมื่นปีนะครับ
อุ้ยตายแล้ว <laughs> หลายหมื่นเลยเหรอ
นะ หลายหมื่นปี
เอาหลักพันก็พอแล้ว
นี่แหละครับ
อืม
นักเรียนอบต.นาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ เขาก็มีการสอนวิธีการทำ
อืม
ผ้ามัดย้อมให้กับน้องๆหนูๆ
ค่ะ
นะครับที่อายุก็อยู่ระหว่าง
น้อง
60-80 ปีนะครับน้องๆกลุ่มนี้นะฮะ
ๆค่ะ
น้องๆกลุ่มนี้เขาเป็นนักเรียน ก็ ถือว่าเป็นกลุ่มนักเรียนของอบต.นาฝายนี่แหละครับ
อืม
นะมีการปักชื่อนำชัดเจนนะเด็กชายเด็กหญิงนางสาวนู่นนางสาวนี่นะครับมีครบเลยื
อ ม
นี่ก็ ท่านนายกอบต.นะครับพันตำรวจเอกสรวิทย์มาอินก็บอกว่าเราจัดการเรียนการสอนวิธีการทำผ้ามัดย้อมให้กับน้องๆ เพื่อให้น้องๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ <laughs> ครับแล้วก็สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้ นะฮะ
อ
ให้คืวามรู้กับน้องๆผู้สูงอายุนะครับน้องๆว่ากันนะ
ม อืม น้องๆค่ะ
แม่น่ารักจริงๆนะครับอ้าวไปฟังท่านนายกครับ
สำหรับผู้สูงอายุนะครับก็ได้ประโยชน์ได้เรียนรู้นะครับสิ่งแปลกๆใหม่ๆซึ่งอาจจะทุกคนอาจจะมองข้ามแต่จริงๆแล้วมันง่ายนิดเดียวประมาณนั้นนะครับ
เสื้อบางตัวที่เราจะทิ้งแล้วอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับก็มาปรับปรุงใหม่ให้มันสีสวยงาม
ก็ น่ารักดีนะครับ
อ๋อเขาเอาเสื้อเก่ามาทำค่ะพี่
ใช่ครับ
เออ
ก็ต้องเอาเสื้อเก่าก่อนเพราะว่าฝีมือตอนนี้มันยังไม่แน่ไม่นอนเนาะ
แต่ว่าดีนะเพราะว่าอย่างเสื้อขาวเนี่ยมันก็เริ่มจะมอมอใช่ไหมแล้วก็มามัดและย้อมให้มันเป็นสีสัน
ใช่ ครับ แต่ว่าหลังจากที่น้องๆเก่งแล้วน้องๆก็สามารถเอาไปทำอาชีพได้
น้องๆน้องๆรุ่นนี้น่าจะพักผ่อนแล้วล่ะค่ะ <laughs> เออ
นะครับ น้อง นะ น้องๆก็สนใจน่ารัก
ค่ะ